ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel และวันนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนผมเองอีกครั้งหนึ่ง Among Us
เย้
แล้วก็ไม่ได้มีผมคนเดียวนะ มีเจ้านี่ด้วย เออเดี๋ยวมาแค่มือ ไงล่ะ โอเค มาเริ่มกันเลย เฮ้ย มีคนแย่งสีกูว่า เออ ไอดาวไม่สุก สีชมพูก็ได้วะ มามามา อ่ะห้อง weapon ปิ้ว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 โอเค20อ้าวผิดห้อง เฮ้ย เจอศพขวาบนครับ เจอสีม่วงครับ เหมือนมันน่ากำลังทำ quest อยู่แล้วก็ตายคา quest เลยอะเจอคน
กูว่าไอ้เน่นี่แหละ
เดี๋ยวนะกูเพิ่งเข้ามานะ
เดิน มากับเบนซ์
มุกเดิม
เมื่อกี้อยู่กันสี่คน
มึงเดินไปคนเดียวอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันเหมือนตายนานแล้วนะ งั้น
เดเนมึงมุกเดิมๆอ่ะ
เออชอบฆ่าแล้วก็
อันนี้จริงๆ อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้ที่เห็นน่ะ เห็นดาวไม่สุกเนี่ยออกมาจากห้อง storage ที่ประตูมันปิดอยู่ ซึ่งทางเข้ามีทางเดียวแต่ข้างในมีรู
ไม่ก็เขาเข้าไปแล้วมันโดนล็อกแล้วมันก็ออกไม่ได้อ่ะ
ไม่มันก็เปิดประตูได้นี่
ไม่ตอนแรกกูนึกว่าต้องแบบสักพักนึงแล้วเดี๋ยวมันจะเปิดเอง
เอาไปก่อนหนึ่งโหวต
แต่กูไม่รู้ประตูมันเปิดได้
อุ้ยห้องคอมพังห้องคอมพังห้องคอมห้องคอม
ไอ้นี่มันร้าย
ไอ้นี่มันร้าย เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ใช่กู มาคนดีอีกแล้วครับ นี่ แอด แอด อ่ะ มีใครตายหรือยังมีใครตายหรือยัง ดาวไม่สุกยืนทำอะไร จู จืดจืด โอเค หมุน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  น้ำขอเติมน้ำก่อน เดี๋ยว นิ้วดาวแน่เลย ไปด้วย อุ้ย อุ้ย
อีกฝั่งใครไปเลยอ่ะ
กำลังไป
อยู่หน้าห้องไฟฟ้ากูกำลังเดินไปเว้ย
yes อยู่เหมือนกันอยู่เหมือนกัน
เอแคร์นั่งเอแคร์กดมืออยู่อันแรก ครั้งแรก
อ๋อใช้ได้ใช้ได้
แต่ไอมอสเนี่ยไม่เดินกับเอแคร์วะ ตอนแรก
เสร็จ quest แล้วไง แล้วกูเดินไปห้องแอดมินอ่ะ แล้วกูเจอศพ แล้วไฟมันก็ดัง กูเลยกด report ไม่ได้ แล้วกูจะวิ่งไปหาศพ แล้วกูเจอดาวออกมาจากทางขวา
อ้าวไฟดับแล้ว report ไม่ได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เหมือนกัน
เฮ้ย
เอ้ยแต่ว่านุกกด report ได้นี่
meeting
ไม่คนละอย่าง
อ๋อ
report ศพ report ศพได้แต่ไอ้
แต่ meeting ไม่ได้เหรอโอเคโอเคโอเค
แต่สีเขียวไม่ได้อยู่กับเราใช่ไหมเมื่อกี้ตอนสายล่าง
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เมื่อกี้ตอนดู CCTV เห็นสีเขียวยืนอยู่เฉยๆ แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรนะครับ
อ้าวน่าสงสัย
กูดู CCTV อยู่เหมือนกัน เห็นอีดาวพยายามเปิดประตูโคตรนาน
ขวา กูเปิดไม่เป็นกูบอกแล้วไงกูบอกแล้วว่ากูเปิดไม่เป็น
งั้นไม่มีข้อมูลขอ skip โหวตนะครับ
เออ skip ไปก่อนก็ได้ แต่กูพอจะมีข้อมูลนิดหน่อยอ่ะ คือกูเดินออกมาปุ๊บ กูเห็นไอเนเดินตามกูมา แล้วกูเห็นคนสองคนเดินนำหน้ากู
ใคร
แต่กูไม่แน่ใจสองคนนั้นใคร
อ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่น่าใช่กูกับดาวแล้วเพราะกูเพิ่งเจอกัน
ไม่ใช่มึงสองคนน่าจะหัวไชเท้ากับเบนซ์ไม่ก็เนียกูไม่แน่ใจวะ
ไม่กูรับประกันในเบนได้กูรับประกันในเบนได้
หมุนหมุนเอา light ดับอีกแล้ว อะไรเนี่ย อัปโหลด เดี๋ยวดึงเอ๊ะ ครับ
จูเนียร์ตายไม่รู้ตรงไหนกูอยู่ห้องแอดมิน
มึงอยู่ห้องแอด มึงอยู่ห้องแอดมินบ่อยใช้ได้นะ ไม่มี quest เหรอ
ไม่คือกูมี quest อยู่ในนั้น เติมน้ำกูเพิ่งทำเสร็จไงแล้วกูก็
อ๋อมี quest
ระแวงไอ้สองคนนั้น
มี quest เติมน้ำอยู่ในห้องแอดมินเนี่ยนะ
ดาวอยู่ตรงไหนนะ ก่อนที่ไอ้มอสกดเนี่ย
ดาวกับไนท์อ่ะยืนอยู่ด้วยกันสามคนในนั้น ไม่ได้ออกไปไหน
ในห้องแอดมินเนี่ยนะ
เฮ้ยแต่เขาออกนะ
ไม่ใช่ทางขวาทางขวา
ทางขวา
เขาออกมาซ้ายแล้วนะมอส
ใช่เพราะกูเห็นหัวไชเท้า
คือไม่รู้
โผล่นอกห้องแอดมินอ่ะ
ใช่เขาออกมาแล้วนะเว้ย
ไม่ ใช่ไม่ใช่ คือทางขวาใช่ป่ะแล้วไฟมันก็ดับพอไฟเปิดอ่ะ
เออมันน่าจะออกไปแป๊บนึงอ่ะแล้วกูค่อยมากด
แล้วก็ออกไปแล้วกูก็เจอ
อ๋อโอเค
กูเจอนุ
ใครใครไม่มีพยานที่อยู่
กับ
ตอนไฟดับอยู่กับนุครับ
ใช่กูอยู่กับ
ไปเปิดไฟด้วยกัน
อยู่กับเนแล้วก็เบนซ์
คือกูเดินมาแล้วกูเจอเบอร์ดี้เดินมาจากไหนไม่รู้อะแล้วก็มีคนกด report เจอเบอร์ดี้อยู่ซ้ายบน
เบอร์ดี้ทำ quest อะไรครับ
ห้องต้นไม้อ่ะ
ทำ quest อะไรในห้องต้นไม้ครับ
มันมีไอ้เครื่องจิ้มอยู่ตรงกำแพงอ่ะ
เครื่องจิ้มจิ้มทำอะไรครับ
โอ้ยเฮียบโอ้
แต่เมื่อกี้ WaterCat ดูนานมากเลยนะดูนั่นอะ
กูว่าไม่น่าใช่ว่ะ
กูอยู่กูเฉย
ดึง fix light อ่ะอ่ะ ตายแน่เลยอ่ะ มาคนเดียวด้วยโอ้ยจะตายไหม อ้าวไม่ตายเว้ย
ชัดเลยชัดเลย
หัวไชเท้า
คิดเหมือนกันครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับ
ใช่ชัดเจน
แต่เมื่อกี้เขาเดินตามเขายังเจอเอแคร์อยู่เลยนะ
แต่เอแคร์สแกนได้ครับ
เขาไม่มี
เมื่อกี้เดินเกาะกันอยู่3คนเลยครับ
ใช่ครับ ไปเนาะ มีอะไรอยากจะสารรูปไหมครับ เย่
เฮียเพราะมึงพลาดว่ะ
บ้า
เย้พลาดอะไร
หมายถึง impostor เบอร์ดี้ไง
คือแบบ
ใครมันบอกว่าเห็นเบอร์ดี้ออกมาจากไหนไม่รู้
คือตอนแรกก็อยู่กับหนูใช่ไหมเพราะว่าเดินออกมาเห็นเบอร์ดี้เดินลงมาจากซ้ายจากไหนไม่รู้อะ
สุดยอดจริงแบน
กูคาดหวังว่ามึงจะเห็นกูด้วยเอาจริงอะคือกูโดนฆ่าปั๊บเอแคออกจากห้องเลย
มึงไม่ควรยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมึงเสือกเลยเนี่ยมึงเสือกเลย